สวัสดีครับนิคมลุยสวนนะครับ วันนี้พามาดูโคกหนองนาที่ตำบลภูฝ้ายนะครับ อำเภอขุนหาญศรีสะเกษ เป็นน้องอัญชลีนะครับมาสำรวจพื้นที่โคกหนองนาปีแรกนะครับ
กำลังเริ่มต้น กำลังเริ่มต้น สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนั้น ครับน้องอัญชลีกับน้องนิพาพรเป็นเพื่อนซีกันนะครับ ผมก็ติดสอยห้อยตามมาเยี่ยมนะครับ วันนี้มาถือว่า
ซีปึ๊กเลยซีปึ๊กเลย
ซีปึ๊กเลยตั้งแต่สมัยเรียน เรามาดู นี่ของน้องสาวของอัญชลีนะครับนี่ ถือว่ามาเที่ยวโคกหนองนา โอ้เป็นคลองไส้ไก่นี่ของงบประมาณใช่ไหม
ค่ะ อันนี้ของโคกหนองนาเลยค่ะ
อ๋อโครงการโคกหนองนาเลย
คือเราวางแบบไว้ว่าจะให้เขาขุดแบบไหนค่ะ เราสามารถกำหนดแบบได้
อ๋อ วางแบบได้ โอ้นี่คลองไส้ไก่รอบเลย
ค่ะ
เจ้าดินที่นี่มันเราไม่รู้นะว่าจะอยู่ได้ทั้งปีหรือเปล่าในคลองไส้ไก่
ก็มันก็จะทรุดลงเรื่อยๆค่ะแต่ว่าจะน้อยอยู่เพราะว่าดินแข็งอยู่นะคะดินเหนียวอยู่
อ๋อแต่นี่มันเป็นดินเหนียวนะไม่เหมือนดินที่อุทุมพรพิสัยนะเพราะว่ามันเป็นดินเหนียวเหนียวเลย
ใช่
นี่มันจะมีคลองรอบในด้วยเป็นคลองสองชั้น
เขาจะปลูก ตะไคร้ไว้กันดินทรุด
ปีแรกนี่ขุดเสร็จปีไหนนี่ไอเดือนไหน
ช่วงหน้าฝนนะคะปีที่แล้ว
โอ้ก็เกือบปีแล้วอยู่เอ้ย ก็แสดงว่าช่วงมิถุนา พฤษภามิถุนาเนาะ
พฤษภาประมาณพฤษภาค่ะ
อ๋อประมาณพฤษภา
นี่ก็เริ่มกำลัง
นี่มีสองบ่อเนื้อที่กี่ไร่นี่
อันนี้ เฉพาะของพื้นที่โคกหนองนานะคะ3 ไร่
อ๋อ 3 ไร่
แต่จะมีของโครงการของที่ดินมาเพิ่มสำนักงานพัฒนาที่ดินมาเพิ่มอีกไร่หนึ่งขุดสระใหญ่ตรงนี้ค่ะ
ก็เป็น4 ไร่
ค่ะเป็น4 ไร่
อันนั้นก็ขอเพิ่มแต่นี่เป็นโครงการโคกหนองนา
ค่ะ ค่ะ
ไปดูกันนี่ปล่อยปลายังนี่
ปล่อยมาหมดแล้วค่ะ แล้วก็มีปลาธรรมชาติที่ช่วงหน้าฝนเขาเหมือนว่าเขาจะ มาอยู่จุดตรงนี้ด้วยค่ะเพราะตรงนี้เป็นศูนย์รวมน้ำเลย
อ๋อ
ตรงนี้จะเป็นจุดศูนย์รวมน้ำเลยตอนที่จะไม่ทำโคกหนองนานี่มันจะต่ำมากเลยค่ะตรงนี้
ครับ ไปเดินขึ้นไปครับเราก็เริ่มปลูกไม้ผลเนาะ
ค่ะ
อันนี้อะไรอินทผลัมปะ หรือว่าต้นมะพร้าวอ๋อมะพร้าว
ไม่ใช่ค่ะมะพร้าวต้นมะพร้าว
แล้วก็สับปะรด
ค่ะ
จะเห็น
มีต้นอ้อยด้วย
เริ่มปลูกไม้ผลแล้วนี่มีอ้อยมีแคแล้วก็มีมะเขือ เริ่มแซมแล้วเนาะปีแรกมันก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
ค่ะ น่าจะยังไม่ถึงปีนะคะของเรายังไม่ถึงปี
นี่นะครับ แต่ตรงนี้มันไม่ใช่ดินภูเขาไฟนะถ้าดินภูเขาไฟต้องเป็น
ค่ะ
ซำขี้เหล็กเนาะ
ซำขี้เหล็กซำตะไสซำตะโตง
อันนี้มันห่างจากซำขี้เหล็กประมาณ10 กว่ากิ ถึงไหม15เนาะ
ถึงค่ะถึง15 กิโล
15 กิโลมันก็เลยคนละพื้นที่กันนี่ดินแดนภูเขาไฟนะครับ แต่นี่เป็น ปลายของภูเขาไฟ นี่
ภูเขาฝ้าย
ภูฝ้ายใกล้ๆภูฝ้าย
ภูเขาฝ้าย
อยู่ในตำบลภูฝ้าย อำเภอขุนหาญนี่ตรงนี้บ้านโอ้เถียงนาใหญ่ โอ้นี่ขึ้นโครงสร้างแบบดีเลยนะนี่
ค่ะแบบมาตรฐานของเขาเลย
อืม
ทำเองทั้งหมดนะคะเนี่ย
โอ้ อันนี้ค่อยๆลงหรือว่าจะทำทีเดียวเลยค่อยๆลงมาใช่ไหม
ไม่รู้ว่า
บ้าน
โครงการเขากะไว้3 ปีเสร็จ
อ๋อบ้านนี้นะ
ค่ะ
โอ้3 ปีเสร็จก็แสดงว่าค่อยๆทยอย
ค่ะ ค่ะเพราะว่าทำเองไม่ได้จ้างแรงงานเลย
ไม่ได้จ้างแรงงานอ๋อทำเราทำเองอ่ะเจ้าของบ้านทำเองอ่ะ
ทำ ค่ะ ค่ะทำคนเดียวนะคะเนี่ย
พ่ออัญชลีเหรอ
ไม่ สามีอัชรา
โอ้สามีอัชรานี่เป็นชาวต่างชาตินะครับ
ค่ะ ค่ะสวิตเซอร์แลนด์
ก็ทำเองอ๋อ โอ้ก็ทำแบบเหมือนกับของเราได้โอ้ทำ <laughs> ให้ดูฝีมือของชาวสวิตนะครับนี่ โอ้ทำเอง
ค่ะ
โอ้แน่นหนามากแต่ไม่มีเสาเข็มเนาะ
ไม่มีเสาเข็มค่ะ
อ๋อเราก็ลงเลยขุดลงเลยขุดเหมือนบ้านเรานะวิธีการขุด
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่โครงสร้างนี่เป็นไม้ ข้างบนเหล็กไหมเหล็กเนาะ
เหล็กค่ะเหล็ก
ตอนนี้เป็นไม้เนี่ย
หลังคาจะเป็นเหล็ก
เสา
ไม้
ไม้แต่ว่าต่อด้วยเสาปูน
ค่ะ ค่ะ
เสาซีเมนต์
การปลวกขึ้น
เออ
ก็ถ้าใช้ไม้ทั้งหมดบวกขึ้นแน่นอน
โอ้ก็ใหญ่อยู่นะ
ค่ะ
เขาทำมีทรงนะเป็นทรง
ใช่
ใช้ประโยชน์ ข้างหลังก็จะน่าจะเป็นระเบียง
ค่ะ เหมือนที่นั่งทานกาแฟริมน้ำ
อู้นี่วางโครงการไว้ดีเลยโครงการ3 ปีเขาค่อยทำไปเรื่อยๆพอดีเพราะถ้า3 ปีเสร็จเนี่ยเขาคงจะต้นไม้มันก็โตขึ้นนะอย่าง
ตรงนี้ น่านั่งมากเลย อ
ค่ะ
ที่พวกไม้ผลือะไรนี่เขา
ม
ช่วงนี้ก็โตขึ้นใช่ก็เป็น
ปลูกไว้เนี่ย
เก๋เลยอะ
ร่มแล้ว
โคกหนองนา
โอ้สุดยอด
น่าอยู่เลย
น่าอยู่น่าอยู่เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วตรงนั้นก็อ้อย
ค่ะ
อืม
ก็ชวนกันมาเยี่ยมนะครับโดยคลิปนี้ก็ชวนกันมาเยี่ยมเพื่อนๆแล้วก็น้องนี่แหละชวนมาเยี่ยมน้องที่ขุนหาญก็เลยเก็บ อีกประสบการณ์หนึ่งหรือว่าอีกคลิปหนึ่งที่ทำโคกหนองนาแล้วก็ทำเกษตรไปด้วย นะครับ
อืม
ก็น้องเขาทำงานอยู่อบต.โพวงนะครับก็เลย แต่ว่าแบ่งเวลามาทำเกษตรถือว่าเวลาเลิกงานหรือว่าวันหยุดอย่างนี้ ก็ถือว่าขยันมากๆเลยวางโครงการไว้ระยะยาวเลยไว้ชีวิตหลังเกษียณ ระวังนะครับมือกล้อง
<chuckles>
ที่มันเป็นขั้นเป็นขั้นโอ้นี่
นี่
ค่ะ
เขาดัดไม้ดัดอะไรไว้แบบรอมาให้มันนิ่งๆเลยนะ
ทำเหมือนเมืองนอกเลยนะ
เมืองนอก
เหมือนยุโรปอะไรอย่างงี้เปล่า
โอ้ เขาก็มี
เขาคงมีแบบเคย
ไอ้เขาแบบในหัวเขาแล้ว
ไอ้ แบบเขาอะอืม
ตรงนี้ก็เป็นคลองไส้ไก่รอบ
ตรงนี้ก็น่าจะแบบว่า
อันนี้เดือนมกรานะแต่ว่าน้ำมันก็ยังไม่แน่ใจว่า
ปลูกพืชผลเนาะ
ช่วงแล้งจริงๆมันจะอยู่ถึงหรือเปล่าเพราะว่าปีแรก
ถึงค่ะ
ถึงเหรอคลองไส้ไก่นี่นะ
อยู่ค่ะอยู่ถึงค่ะอยู่ถึงค่ะ
ก็แสดงว่าดินไม่ใช่ดินทรายเหมือนแถวบ้านพี่นะไม่ใช่ทรายแบบร่วน
อ๋อ
ข้างล่างมันจะเป็น คือเป็นซัมเลยค่ะข้างล่างหมายถึงว่าน้ำมันจะมี
อ๋อมี
มันจะชื้น
อ๋อมัน
น้ำ
ตลอด
จะออกมาด้วยโอ้ในดิน
ใช่
อ๋อ
ดีมาก
ดินตรงนี้จะดีค่ะ
นี่คือ
คือตรงเนี้ยปลูกข้าวได้งามกว่าเพื่อนเลย สังเกตดูแต่ตรงนั้นน่ะไม่เท่าไหร่แต่ตรงนี้ค่ะที่ตรงนี้น่ะ ตอนนั้นที่ว่ายังไม่ทำโคกหนองนาค่ะ
เจ๊ยังไม่ทำโคกหนองนา แต่ดินมันจะเป็นภูๆนะครับตรงนี้เป็นเรียกว่าเป็นบ้านผมเรียกหัวนาแต่นี่มันจะเป็นภูขึ้นมาส่วนมากชาวบ้านก็จะปลูกยาง ไว้เพิ่งทำมา 4-5 ปีนี้มั่งยางใช่ไหม
โอ้ยางได้10 กว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อ10 กว่าปีนะครับยาง
ค่ะ
นี่แค่10 กว่าปีต้นแค่นี้เหรอ
เอ่อ เขาไม่ได้ดูแลค่ะปลูกแล้วก็ทิ้งไว้ไม่ได้ดูแล
อ๋อ
อื
แต่ก็ที่แปลงเดียวเป็นที่มรดกนี้ของน้องสาวของน้องอันนะครับเดี๋ยวเรามาดูนี่คือน้องเกษตรนะที่เขาโครงการ
ม
อันนี้คือไร่หนึ่งอะค่ะ
นี่คือ
อันนี้ของสำนักงานพัฒนาที่ดิน
น้องเฉพาะหนองนี่เหรอไร่หนึ่งเฉพาะบ่อเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะเฉพาะบ่อเนี่ยไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่ง
แต่นี่ก็คือ
บอก
ที่ถ่ายรูปให้ดูตอนนั้นมันจะเป็นดินพักขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วก็สูงขึ้นมาแต่ทีนี้น้ำมันมาเยอะ
น้ำมันแล้ว
ค่ะมันกลบมาหมดเลยดินที่ว่ามันเป็นพักขึ้นมามันก็น่าจะทรุดลงไปหมดแล้วแหละหนูว่า
ก็ มันแล้วเยอะแล้ว
เพราะว่าน้ำมันเยอะค่ะ
น้ำมันออกข้างล่างด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เอาละครับนี่นะครับนี่เขาเอาดินมาทำอะไรเนี่ยตรงนี้ ขุดดินมาทำกั้นน้ำใช่ไหมเนี่ย ดูเขากั้นน้ำ
เขาน่าจะเอา
เขาจะทำสวนหรือเปล่า
เขาน่าจะเอาดินตรงนั้นออกเพราะมันสูงอะค่ะ
ไม่เอามาถมนี่เอามาปรับที่บ้าน
ค่ะ
อืม
ปรับพื้นที่บ้านเพราะว่าตรงนั้นมันสูงเขาก็น่าจะเกลี่ยออก
จะปรับที่บ้าน ตรงนี้มันสูงสูงจริงโอ้ได้ใช้แรงงานคนนะครับนี่
ค่ะ
อืม
ไม่ธรรมดานะครับชาวสวิตนะครับไม่ธรรมดาโอ้ทำนาที่บ้านเรานี่แหละครับโคกหนองนา วันนี้ไม่ได้เจอเจ้าของนะครับเจ้าของอีกสวนหนึ่งเราก็มาเยี่ยมน้องเขาที่สวนติดกันเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไป ที่บ้านของน้องอันนะครับเราดูควบคู่ไปเลยสำหรับวันนี้นะครับ ไป มาเยี่ยมเรียกว่าเพื่อนสมัยเรียน
แต่ ดินก็ถือว่า
ไปพันตัว
ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ
ดินใช่ไหม
รวงข้าวค่ะดินก็แต่ว่าใช่คือถ้าทำนาคือไอ้ข้าวมันเป็นพืชที่ทนแล้งทนอะไรอยู่แล้วนะ
ดินข้าวปลูกข้าวดีแต่ว่าปลูกพืชบางอย่างเป็นไม้ผล
ค่ะมันก็จะต้องใช้
อย่างเช่นผักอย่างเงี้ยมันไม่ดีต้องบำรุง
ใช่ค่ะต้องใช้ปุ๋ยเยอะหน่อย
เพิ่ม โอ้นี่ก็ใช้ต้นสับปะรดนะครับนี่นั่นเขากำลังทำดินอยู่นะ
ค่ะ
ทำปุ๋ย
ค่ะผสมปุ๋ย
ตรงนั้นน่ะ ทำปุ๋ยแล้ว
ที่สำคัญคือเศษอาหารที่อยู่ในบ้านนะคะจะมาใส่แล้วก็มันจะขึ้นงามเร็ว
นี่นะครับต้นปีแรกมะละกอ4 ไร่นะครับแต่ตรงนี้ไม่ใช่เนาะอย่างนี้
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ จะเป็นของ
เนี่ยเขาจะปลูกเป็นแบบสามแถว มีพริกมีชะอม ต้นกล้วย มะม่วง ใบเตย เนี่ยชะอมแซมไปแล้วก็พริกนี่สลับสลับโอ้อย่างนี้นะครับ แต่ว่าพวกระบบท่อยังไม่มีนะครับเพราะว่ามันเป็นเขาปีแรกอยู่เขาใช้น้ำบาดาลเขาใช้น้ำบ่อที่ปั๊มมาแล้วก็ลดดึงสายยางอยู่ถือว่า
ค่ะยัง ค่ะ เป็นสวยงาม ก็ยังไม่วาง
ปีแรกก็ไปเน้นโครงสร้างก่อนเนี่ยเพราะว่าทำคนเดียวไง และมันจะเทไปตรงนี้ก่อนอารมณ์ของคนทำโคกหนองนา <laughs> จะเป็นที่พักก่อนแล้วก็พวกนี้ก็ค่อยๆเลี้ยงโตขึ้นไปพร้อมกับบ้านเลย นี่คืออีกไอเดียหนึ่งนะครับสำหรับปีแรกของโคกหนองนา ที่ตำบลภูฝ้ายนะครับแต่จริงๆก็อยู่บ้านปลือแต่มีที่อยู่ที่ตำบลภูฝ้ายอีกหมู่บ้านหนึ่งอ่ะบ้านปลือ
เหมือน อาณาจักรในสวนเลยนะ
อาณาจักรรอบๆเราก็เป็นป่ายางข้างหน้าเราเห็นไหมครับป่ายางหมดเลยเป็นกลุ่มๆไว้แต่
อืม
คนขี้เหงาอ่ะอยู่ลำบาก <laughs> เพราะว่ามันจะคิดถึงในเมือง
<chuckles> ต้องซื้อของเข้ามาทีเดียว <chuckles>
แต่ถ้าคนชอบสงบโอเคมาอยู่อย่างนี้ได้นี่ปุ๋ยคอกเห็นไหม นี่บ่ออีกบ่อหนึ่ง
เขาก็จะอัด ฟางเขาที่เขาอัดเอามาไว้เขาจะมาคลุมต้นไม้ ค่ะ
นี่ฟางจากนานะ
ค่ะเนี่ยอัดแถวนี้แหละ
เนื้อที่4 ไร่แต่มีนาไปอีกไหม มีนา
ค่ะมีนาไปอีกค่ะยาวไปอีกจนถึงนั่นนะคะต้นยูคา
อ๋อ แล้วกี่ไร่ทั้งหมดรวมทั้งหมดทั้งนาเนี่ย
ทั้งนานี้ก็ประมาณ
รวมโคกหนองนาด้วย
8 ไร่ได้มั้งคะ
8 ไร่ทำโคกหนองนา4ก็เหลือทีแรกก็เห็นภาพแล้วเราก็เห็นภาพว่าเราจะลงอะไรปลูกอะไร
ค่ะ ตรงนั้นเห็นไหมมันจะมีน้ำมันจะมาแรงเขาทำท่อไว้ตรงนั้น ก็ลงที่สระตรงนี้เลย
แล้วน้ำมันเนินไงพอน้ำมันมาจากภูใช่ไหมมันก็ไหลมาลงมาหาสระโอ้เก็บน้ำได้ดีเลย
ค่ะ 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 จะมีน้ำตลอดตรงนี้ แล้วก็คือถ้ามันแห้งเขาก็มีบาดาลตรงนี้ค่ะ
เสริมอ๋อนี่เขามีบาดาลเจาะไว้แล้วดักไว้แล้วตรงนี้
ค่ะ สูบใส่ของใส่ไก่ได้มันก็จะหมุนเวียนอยู่ตรงนี้
อ๋อ แสดงว่าน้ำไม่แห้งนะครับก็คือหมุนเวียนอยู่ได้ตลอด
ค่ะ
โอ้เห็นไอเดียแต่ว่า
คือถ้ามีสระน้ำแล้วมีบาดาลเนี่ยค่ะเปิดน้ำใส่สระน้ำก็จะอยู่ วนอยู่ ในพื้นที่ตรงนั้นนะคะ
พี่ว่า4 ไร่นี่กำลังพอดีโคกหนองนานะดูกำลังทำแบบครอบครัวเล็กๆแล้วก็ทำพอดีพอดีกับการปลูกผักแล้วไม่เหนื่อยมาก
ค่ะ ค่ะ ไม่เหนื่อย ค่ะ
ทำนี่เน้นความสุขแล้วแหละคนนี้เขาเน้นความสุขแล้วเขาก็ไม่ได้เน้นแบบ
ค่ะ
เป็นอะไรนะเป็นพาณิชย์เยอะไป
ค่ะ
แต่เรายังเน้นทั้งงานประจำทั้งพาณิชย์ด้วย <laughs> ขยันในเรา <laughs> ตัวเป็นเกลียวแล้วก็มีผู้ช่วยด้วยเนาะ
ตัวเป็นเกลียว
เดี๋ยวกลับไปอีกที่สวนอัศรีเดินย้อนกลับไปนะครับตอนนี้ที่ติดกันแล้วก็พามาดูโปรเจกต์ของน้องสาวนะครับก็เห็นภาพอีกภาพหนึ่งซึ่ง เราก็เก็บไว้เป็นประสบการณ์แล้วก็ท่านผู้ชมได้เห็นอีกแนวหนึ่งของโคกหนองนานะครับที่ขุนหาญนะครับ